สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องหลวงปู่เทสก์ เทสรังสี หลวงปู่เทสท่านเป็นพระกรรมฐานลูกศิษย์ของพระอาจารย์มั่นภูริทตฺโตอีกรูปหนึ่ง ที่มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติธรรมยิ่งนัก เรื่องของวาระจิต หลวงปู่เป็นหนึ่งไม่แพ้ใคร สมัยที่หลวงปู่ยังดำรงขันอยู่ ได้ฟังธรรมจากปากของท่านแล้ว ทำให้เกิดปิติใจสงบชอบกล ใครก็ตามที่อยู่ใกล้ๆท่าน ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า รู้สึกเย็นวูบๆแปลกๆ นี่แหละคืออำนาจธรรม พระฝรั่งหลายรูป ที่ฟังภาษาไทยออกบ้างไม่ออกบ้าง หลวงปู่ก็ยังสามารถสื่อและสอนได้จนแจ่มแจ้งในธรรม โดยอาศัยวาระจิตนี่แหละ หลวงปู่เทสท่านเป็นคนตรงไปตรงมาไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ต้องรู้แจ้งเห็นจริงจึงจะเชื่อ จนในบางครั้งก็ขัดแย้งเรื่องข้อธรรมกับผู้เป็นอาจารย์ก็มี บอกตรงๆเลยว่า หากท่านทั้งหลายได้อ่านบันทึกของหลวงปู่ตั้งแต่ต้นจนจบ บอกได้เลยว่าสนุกและตื่นเต้นจากการผจญภัยในป่าลึกท่ามกลางดงเสือ อีกเรื่องหนึ่งที่หลวงปู่นำมาบันทึกไว้ให้อ่านเพื่อเป็นความรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้ อย่างเรื่องผีตองเหลือง ท่านเจาะได้ลึกมาก รู้ได้ทุกอย่างในชีวิตของเขาพวกนี้ เพราะหลวงปู่เห็นและได้คุยกับพวกเขามาแล้ว อยู่กันแบบไหน กินอย่างไร รวมไปถึงประเพณีของพวกเขา และความลับต่างๆในเผ่า หลวงปู่เก็บเอามาเขียนจนเกลี้ยง ประสบการณ์อย่างอื่นเช่น เสือมานั่งผิงไฟด้วย เห็นเสือกินควายต่อหน้าต่อตา ตีเกาะ เคาะไม้ ไล่มันก็ไม่ปล่อย ลากไปกินต่อหน้า สงสารควายแทบตาย แต่ก็ช่วยไม่ได้ หลวงปู่บอกว่า ขืนยุ่งกับมันมาก เดี๋ยวมันลากเอาเราไปกินด้วยอีกคน เรื่องของอิทธิเพศก็ไม่ธรรมดา หลวงปู่เอามาแฉจนหมด โชคยังดีที่ท่านจิตไม่วอกแวก แส่สายไปเข้าทางกิเลสมาร แต่ก็หวุดหวิดมาได้อย่างน่ายกย่อง หลวงปู่บอกว่าป่าให้ทุกอย่าง ทั้งข้อธรรมและประสบการณ์ที่หาไม่ได้ง่ายๆในชีวิตคน และป่าทำให้ท่านหลุดพ้นจากวัฏฏะไปสู่มรรคผลที่ปรารถนานั่นคือนิพพาน ประวัติ ปฏิปทา วัดปฏิบัติ และความเป็นมาของหลวงปู่เทสก์ เทสรังสี แห่งสำนักปฏิบัติธรรม วัดหินหมากเป้ง จังหวัดหนองคาย ทั้งก่อนออกบวชและบวชแล้ว โดยหลวงปู่เป็นผู้เขียนของท่านเอง ท่านให้เหตุผลว่า ใครจะรู้เรื่องของเราเท่ากับตัวเราเอง จริงของหลวงปู่ บางเรื่องบางราวของท่าน คงไม่มีใครกล้าเขียนถึงความจริง แต่ถ้าท่านเป็นคนเขียนเอง ก็แน่นอนละ่ะ ท่านเป็นคนตรงไปตรงมา สามารถเขียนย้อนหลังสู่อดีตของปู่ทวด ย่าทวด ตาทวด และยายทวดของท่าน ได้ถึงเบื้องลึกแห่งต้นกำเนิด ข้อเขียนของท่าน ทุกขั้นตอนจึงเข้มข้น สนุกตื่นเต้นไปกับเรื่องราวดุจนิยายชีวิต ที่นักประพันธ์แต่งขึ้นจากจินตนาการ แต่นี่ไม่ใช่นิยาย หากเป็นเรื่องจริง ชีวิตจริง จากรากเหง้าต้นตระกูลเรี่ยวแรง ที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ของการดิ้นรนเอาชีวิตรอด ของรุ่นปู่ทวด และเพื่อนบ้านที่เคยร่วมชะตากรรมเดียวกัน อพยพหนีความแห้งแล้ง หนีความอดอยากปากแห้ง ถึงขนาดที่พี่พัดน้อง น้องพลัดพี่ ระหว่างทางหาที่ทำกิน ในทุกเส้นทางเต็มไปด้วยชุมโจรและนักเลง อันตรายที่รอบด้าน นอกจากคนแล้วยังมีสัตว์ป่า อย่างเสือ หมาจิ้งจอก วัวป่า ควายป่า ยุง เหลือบ ริ้น ก็มาตามป่าฝน ที่สำคัญไข้มาลาเรีย ใครโดนเข้าไปเมื่อไหร่ ยากที่จะเอาชีวิตรอด ตายสถานเดียว กว่าจะลงหลักปักฐานได้ พี่ๆน้องๆที่เดินทางหนีความอดอยากมาด้วยกัน ล้มตายจากไปหลายคน เหตุการณ์เรื่องราวที่หลวงปู่บันทึกไว้ให้ลูกหลานรุ่นหลังได้อ่าน จึงดุเดือดปนโศกเศร้าเคล้าน้ำตา ยิ่งกว่าหนังไทยยุคก่อน บันทึกของหลวงปู่เทสก์ เทสรังสี สะท้อนเรื่องราวของความรู้สึกในอดีตได้อย่างดี คนที่ไม่รู้จะได้รู้ว่ายุคก่อนรุ่นคุณทวดนั้น ชีวิตของชาวไร่ชาวนาที่เอาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเป็นอย่างไร ลำบากยากจนแค่ไหน อันตรายกับชีวิตมีรอบด้าน ความยากจนไม่ได้ทำลายกำแพงแห่งความดีในต้นตระกูลของหลวงปู่แม้แต่น้อย จนกระทั่งลูกหลานอย่างเช่นหลวงปู่เทสก์ อริยเจ้าผู้มีวิริยะอุตสาหะ ในการเจริญภาวนาธรรม จนข้ามพ้นโลกแห่งวัฏฏะ สู่โลกแห่งนิพพาน ดังที่หลวงปู่ดุลอตุโล ผู้มีความงดงามในวัดปฏิบัติ และปฏิปทาแห่งวัดบูรพาราม จังหวัดสุรินทร์ ได้รจนาเรื่องราวของหลวงปู่เทสไว้ในหนังสือประวัติของท่านเองดังนี้ หลวงปู่เทสนั้น ท่านมีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณที่สะอาดงดงาม ซุ้มเสียงมีกังวานไพเราะ ทั้งยังแตกฉานเชี่ยวชาญในทางปริยัติปฏิบัติจนถึงปฏิเวธ ฉลาดในการแสดงพระธรรมเทศนา คือ สมบูรณ์ด้วยองค์ประกอบทุกอย่างที่ทำให้เกิดความศรัทธาเลื่อมใส เป็นกำลังใหญ่ในพระศาสนา ด้านวิปัสสนาธุระเป็นอย่างยิ่ง หลวงปู่ดูลท่านเองเคยร่วมเดินธุดงค์กับหลวงปู่เทสมาแล้ว บางครั้งบางคราว ในระยะหลังจึงได้ทราบประวัติของท่านเป็นอย่างดี น่าเสียดาย ที่หลวงปู่ดูลไม่ลงรายละเอียดไว้ ส่วนหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ท่านได้กล่าวชมเชยยกย่องหลวงปู่เทสไว้ในหนังสือประวัติหลวงปู่มั่นภูริทัตโตดังนี้ พระอาจารย์เทส เทสรังสี ท่านเป็นพระราชาคณะ ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ท่านเป็นศิษย์ผู้ใหญ่ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตอีกรูปหนึ่ง ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นที่เคารพเลื่อมใสอยู่มาก และยังเป็นที่เลื่อมใสของพระเณรประชาชนแทบทุกภูมิภาค ปฏิปทาของท่าน เป็นไปได้อย่างเรียบๆสม่ำเสมอ สมกับอัธยาศัยของท่านที่คล่องแคล่วอ่อนโยน สงบเสงี่ยมงามมาก ยากที่จะหาได้แต่ละองค์ คำพูดจาภาศัยไพเราะต่อทุกคนทุกชั้น ท่านเป็นผู้มีมารยาทงดงาม ผู้ยึดไปเป็นคติและปฏิบัติตาม ย่อมเป็นผู้สวยงามและเย็นตาเย็นใจ แก่ผู้ได้เห็นได้ยิน ตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องทั่วไปอย่างไม่มีประมาณ ท่านอาจารย์เทศท่านก็อัธยาศัยนุ่มนวล ควรเป็นคติ และเป็นสิริมงคลแก่ผู้รับไปปฏิบัติตามทั่วๆไป โดยไม่มีปัญหาว่าจะขัดต่อสายตาและจิตใจของผู้มาเกี่ยวข้องแต่อย่างใด และเหมาะสมกับเพศนักบวช ผู้ควรมีมารยาทอัธยาศัยสงบเสงี่ยมเย็นใจโดยแท้ นี่คือลูกศิษย์ของพระอาจารย์มั่นอีกรูปหนึ่ง ที่ควรกราบไหว้บูชาได้อย่างสนิทใจ จากนี้ไปเป็นบันทึกของหลวงปู่เทส เทสรังสี ที่ท่านได้เรียบเรียงลำดับเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆตามคำบอกเล่าของพ่อและแม่ของท่านที่ฟังจากปู่ย่าตายายมาอีกทอดหนึ่งอย่างละเอียด มีความสมบูรณ์ลึกซึ้งในเนื้อหางดงามในภาษาและรูปแบบการเขียนสำหรับคนอีสานแล้วถือว่าดีเยี่ยม สำหรับคนภาคอื่นก็เห็นจะเข้าใจยากหน่อย ดังนั้นจึงขออนุญาตอาราธนาเรื่องราวของหลวงปู่ทั้งหมด เพื่อเผยแพร่ปฏิปทา วัดปฏิบัติ และข้อธรรมอันประเสริฐของหลวงปู่ให้สาธุชนทั้งหลายในประเทศและต่างประเทศได้นำไปศึกษาปฏิบัติ เพื่อเป็นความสิริมงคล นำโลกคนรุ่นใหม่ให้งดงาม ทั้งกายและใจต่อไป และที่สำคัญคือเรื่องราวเกี่ยวกับบรรพบุรุษรุ่นคุณทวดของหลวงปู่ เพื่อการเรียนรู้ของคนรุ่นใหม่ ได้ศึกษาว่าอดีตบรรพบุรุษรุ่นคุณทวดที่ผ่านมาเมื่อร้อยกว่าปีเป็นอย่างไร จากบันทึกของหลวงปู่เทสก์ เทสรังสี เกี่ยวกับสายตระกูลของฝ่ายบิดาและมารดา ตั้งแต่รุ่นคุณทวดสืบทอดตลอดมา หลวงปู่ท่านได้บันทึกไว้พอสังเขปดังนี้ มาตอนนี้อดที่จะกล่าวถึงประวัติของโยมพ่อโยมแม่ไม่ได้ เพราะเราระลึกถึงพระคุณของท่านทั้งสองมากเป็นพิเศษ เกี่ยวกับระยะนี้ท่านอบรมเราในด้านต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องศีลธรรมมาก และเหมือนกับว่าท่านจะรักเรามากเป็นพิเศษด้วย ท่านทั้งสองเคยเล่าประวัติชีวิตการผจญภัยของบรรพบุรุษตั้งแต่รุ่นคุณทวดของท่านลงมา เมื่อคราวอพยพมาให้ฟังโดยละเอียด เมื่อเราได้ฟังแล้วทำให้รู้สึกเศร้าสะเทือนใจ และเกิดความสงสารท่านเป็นกำลัง พ่อแม่ของเราเป็นชาวอพยพและกำพร้าพ่อมาด้วยกันทั้งคู่ โยมพ่อนั้นมีภูมิลำเนาอยู่ที่สูงบนภูเขา อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ได้พากันอพยพหนีความอดอยากแร้นแค้นลงมาสู่ที่ลุ่ม เพราะมีคนเขาไปเล่าให้ฟังว่า ทางเมืองหนองคาย ข้าวปลาอาหารสมบูรณ์มาก ถิ่นเดิมนั้นถึงแม้จะมีอาชีพทำไร่ทำนาก็ไม่พอกิน เพราะเป็นพื้นที่ภูเขามาก ต้องทำไร่ตามดอยเพิ่มขึ้นอีก แล้วก็ทำกันมากๆเสียด้วย โยมพ่อเราเคยเล่าให้ฟังว่า ท่านกำพร้าพ่อต้องพาน้องๆสี่คนกับแม่อีกคน ทำงานหาเลี้ยงกัน ทำไร่กว้างจนสุดลูกหูลูกตา ไร่ไม่ต้องทำห่างนา รับประทานข้าวกลางแจ้ง เพราะกลัวน้องๆจะกินแล้วจะขี้เกียจ ไม่ยอมลงไปทำงานถึงขนาดนั้น ถ้าปีไหนฟ้าแล้งฝนไม่ดี ก็ยิ่งไม่พอรับประทานเลย บางครอบครัวอดข้าว รับประทานลูกมะก่อแทนข้าว พอประทังชีวิตไปตั้งเดือนก็มี ความอดอยากปากแห้ง บีบรัดให้สี่ชีวิต ต้องดิ้นรนเที่ยวออกหาที่ทำมาหากินใหม่ ใครว่าที่ไหนดีก็ตามเข้าไป หวังให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น ไม่อดอยากดังเช่นที่เป็นอยู่ การอพยพลงมาคราวนี้ มีสี่คนก็คือ นายกันหาเรี่ยวแรง นายเชียงอินเรี่ยวแรง และก็นางแตงอ่อน กับโยมย่าอีกคน คือนางบุญมา นอกจากนี้ยังมีญาติและผู้ที่สมัครใจมาด้วยกันอีกเป็นจำนวนมาก การอพยพต้องผ่านภูเขาสูง เช่น ภูฟ้า ภูหลวง และป่าดงทึบมาเป็นลำดับ ผู้มีช้างมีต่างเป็นพาหนะก็ค่อยยังชั่วหน่อย ผู้ไม่มีอะไรนั่นสิ ใช้บ่าแบก แรงของใครของมัน เป็นพาหนะหาบหาม กว่าจะถึงบ้านนางงิ้วก็กินเวลากว่าอาทิตย์ เมื่อมาถึงครั้งแรกได้มาตั้งที่พักลงที่ริมหนองปลาที่หนองเต่าเลย ต่อมาภายหลังได้ย้ายไปอยู่บ้านนางงิ้ว แล้วตั้งรกรากที่นี่ ฝ่ายโยมมารดาของหลวงปู่นั้น อพยพมาคนละพวก คนละภาษากับโยมบิดา การอพยพเต็มไปด้วยความยุ่งยากลำบาก มีอุปสรรคมากมาย แทบเอาตัวไม่รอด หลวงปู่ท่านได้บันทึกไว้ดังนี้ ฝ่ายโยมมารดานั้นท่านเป็นชาวพวน ซึ่งทัพไทยได้กวาดต้อนมาจากประเทศลาว ในสมัยรัชกาลที่สาม แล้วเอาไปปล่อยทิ้งไว้ในเขตจังหวัดอุตรดิตถ์ จึงได้ตั้งรกรากที่เมืองฝาง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ โยมยายเล่าให้โยมแม่ฟัง เมื่ออพยพลงมาจากเมืองเชียงขวาง ตอนนั้นโยมยายท่านยังเป็นเด็กอยู่มากๆ เดินไม่ไหว พวกผู้ใหญ่เลยเอาท่านใส่กระบุง หาบคู่กับสัมภาระสิ่งของต่างๆ บุกป่าข้ามห้วย ข้ามเขาด้วยความยากลำบากมาเป็นลำดับ จนถึงเมืองฝาง และที่นี่เอง โยมยายโตเป็นสาวแล้ว ได้แต่งงานจนมีลูกสองคน คือโยมแม่และโยมน้าชายอีกคน ต่อมาโยมตาได้เสียชีวิตลง คงเหลือแต่โยมยายทำหน้าที่เลี้ยงลูกสองคน คือตัวของโยมแม่และโยมน้าชาย ในเวลาต่อมาโยมยายได้พาลูกทั้งสอง อพยพหนีมาจากเมืองฝางอีกครั้งหนึ่ง โดยตั้งบ้านเรือนอยู่ในเขตจังหวัดอุดรธานี หลวงปู่เล่าว่า สาเหตุที่ย้ายหนีจากเมืองฝางมาตั้งหลักปักฐานที่จังหวัดอุดรธานี เพราะว่าในยุคสมัยนั้นเกิดโจร ขโมย และเหล่าอันธพาลเต็มบ้านเต็มเมือง เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็อ่อนแอ ไม่สามารถจะปราบพวกนี้ปราบคาบได้ จึงเดือดร้อนไปทั่วทุกหย่อมย่า ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจึงปรึกษากัน โดยมีนายเชียงทองเป็นหัวหน้าคณะผู้อพยพ ซึ่งต่อมาได้แต่งงานกับโยมยาย กลายเป็นโยมตาคนที่สองของหลวงปู่ สิ่งแวดล้อมมันทำให้คนดีๆ กลับเป็นคนเลวไปได้เหมือนกัน นายเชียงทอง หัวหน้าพวกอพยพก็กลายเป็นนักเลงกับเขาไปด้วย จนอยู่บ้านไม่ติด ได้หนีเตลิดเปิดเปิงลงมาเที่ยวหลบภัยอยู่แถวตำบลกลางใหญ่ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เมื่อได้มาเห็นนิสัยใจคอและความสงบสุขของผู้คน พร้อมด้วยความอุดมสมบูรณ์ในดินฟ้าอากาศและอาชีพของคนถิ่นนี้แล้ว จึงได้กลับไปชักชวนพวกญาติๆและพรรคพวกจากเมืองฝาง จังหวัดอุตรดิตถ์อพยพลงมา การอพยพมาครั้งนี้ โยมแม่เล่าให้ฟังว่าอพยพมาด้วยกันตั้งหลายสิบคน พากันเดินทางจากจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วเดินเรื่อยลงมาพักอยู่ที่วัดบ้านห้วยพอดจังหวัดเลย และที่นี่ได้เกิดโรคไข้ทรพิษอย่างรุนแรงตายกันก็มาก ด้วยคุณงามความดีของชาวบ้านห้วยพอดที่เอาใจใส่ช่วยเหลือในยามขัดสนทำให้บางคนที่อพยพมาด้วยกันตั้งหลักปักฐานที่นี่ก็มี ส่วนคณะของนายเชียงทองได้หนีเตลิดเลยลงมาจนถึงบ้านกลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี โยมยายของเราพร้อมกับลูกอีกสองคน และโยมน้องชายของโยมยายได้ติดตามพวกผู้ใหญ่มาด้วย คนเราคราวจะได้รับทุกข์อับจนนั้นหากมีอันเป็นไปเมื่อเดินทางมาด้วยกันดีๆไม่เคยมีปากเสียงอะไรกันเลย โยมน้องชายของโยมแม่ ได้พบกับพ่อค้าชาวพม่า เลยติดตามเขาไปเฉยๆจนกระทั่งบัดนี้ไม่ทราบข่าวว่าตายหรือดีอย่างไรเลย เมื่อเดินทางมาถึงบ้านกลางใหญ่แล้ว กลุ่มหนึ่งได้แยกย้ายลงไปอยู่บ้านนาบงเพจ อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย น้องชายของโยมยายก็ตามเขาไปอีกคน คงเหลือแต่สองแม่ลูกคือโยมยายกับโยมแม่ จนต่อมาโยมแม่ได้พบรักกับโยมพ่อแล้วได้แต่งงานกันแล้วลงหลักปักฐานอยู่ที่บ้านนาสีดา จนกระทั่งมีลูกด้วยกันสิบคน ขอย้อนกล่าวถึงเรื่องของโยมยายได้แต่งงานกับนายเชียงทอง ซึ่งเคยร่วมเดินทางอพยพมาตั้งแต่ทุ่งล่างทางฝั่งลาว เมื่อแต่งงานกันแล้วก็อยู่ด้วยกันตามประสาคนแก่ ต่อมาโยมยายเกิดเคราะห์ร้ายกิ่งไม้หักตกลงมาถูกศีรษะแตกสุดจะเยียวยาจึงสิ้นใจตายในที่สุด นายเชียงทองคนนี้บาปกรรมของแกไม่ดี บาปกรรมตามสนองหลังจากที่ยายได้เสียชีวิตลงนายเชียงทองได้มีเมียใหม่ ที่อพยพมาด้วยกันนั่นเองต่อมาเมียคนล่าสุดของนายเชียงทองก็คิดสั้นผูกคอตาย นายเชียงทองคงนึกสำนึกได้ว่าแกมีบาปกรรมมากจึงหนีเข้าวัดนุ่งขาวห่มขาวรักษาศีลแปดจนอายุหนึ่งร้อยปี แต่ไม่อยู่ที่วัดแกกลับไปอยู่ที่บ้านกับลูกกับหลานนั่นเอง แกจะไหว้พระสวดมนต์ลูกหลานก็รำคาญหนวกหูไหว้พระทีไรลูกก็เอ็ดเอาเพราะแกแก่มากแล้วจะเดินไปทางไหนมาไหนก็ไม่ได้ กินแล้วก็บ่นว่ายังไม่ได้กิน ลูกหลานก็บ่นรำคาญแช่งให้แกตายทุกวัน แกยอมแพ้เสียเมื่อไหร่ แกก็แช่งลูกๆหลานๆให้เป็นอย่างแกและชิบหายด้วยประการต่างๆนานา เป็นที่น่าทุเรศเวทนามาก คนเราทำชั่วไว้แล้วเมื่อตนเองยังไม่ถึงตายความชั่วที่ทำไว้ ย่อมติดตามมาทัน เมื่ออยู่ในหมู่คนไม่ดีไม่มีศีลไม่มีธรรมด้วยแล้ว ย่อมทำคนหมู่มากพลอยเป็นบาปไปด้วย ความทุกข์ของคนเราไม่มีที่สิ้นสุด ปลดหนี้แล้วไปติดนู่นอยู่อย่างนี้ร่ำไปตลอดชาติฉะนั้นผู้มีปัญญาจึงเบื่อทุกข์ในโลกนี้ แล้วหาทางหนีจากทุกข์ หลวงปู่เทศท่านได้เล่าเรื่องในครอบครัวตระกูลเรี่ยวแรงต่อไปอีกว่า เมื่อยายเสียชีวิตไปแล้วแม่ก็อยู่กับลูกๆและพ่อต่อไปไม่เดือดร้อน การอาชีพก็เลี้ยงตัวคุ้มถึงแม้ในครอบครัวจะมีเงินเพียงหกบาทเท่านั้น ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพราะสมัยนั้นข้าวปลาอาหารสมบูรณ์ดีทุกอย่าง ทำให้ครอบครัวมีความสุขเพราะเงินทองไม่มีความจำเป็นต้องใช้จ่ายอะไรเยอะ ทำนาก็ตกดอกออกผลเป็นอย่างดีปีไหนทำนามากก็ไม่มียุ้งฉางจะเก็บจึงมีข้าวเหลือกินเป็นจำนวนมาก ต่อมาได้เกิดเรื่องเศร้าขึ้นจนทำให้พ่อต้องขอลาออกบวชเรื่องมีอยู่ว่า ลูกชายคนที่สามเด็กชายแกนเรี่ยวแรงได้เสียชีวิตลง ลูกคนนี้พ่อรักมากท่านเสียอกเสียใจแทบจะเป็นบ้าเสียให้ได้ เพราะเป็นเด็กที่ฉลาดช่างพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์น่ารักเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายรักพ่อรักแม่เอาใจใส่ในคำสอนของพ่อแม่ ยิ่งนานวันเข้า ความมืดมิดของความโศกเศร้าค่อยๆซาลง แสงธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา จึงค่อยๆฉายแสงเข้าไปในหัวใจ พอให้เห็นทางบ้างพอลางๆพ่อคิดว่าเมื่อห่างไกลจากความกังวลคือการบวชอาจจะระงับความโศกเศร้าลงได้บ้าง และที่สำคัญ เมื่อบวชแล้วจะได้แบ่งบุญให้ลูกชายเด็กชายแกนเรี่ยวแรงได้บ้าง เมื่อเขาได้รับส่วนบุญแล้วจะได้ไปเกิดในสุคติ เมื่อคิดเช่นนี้พ่อจึงตัดสินใจลาลูกเมียออกบวชถือศีลภาวนาอยู่สองพรรษา หลวงปู่เทศท่านได้กล่าวถึงเรื่องราวการออกบวชของโยมพ่อของท่านว่าการออกบวชในพระพุทธศาสนา มิใช่จะทำให้คนผู้ที่รับความทุกข์แล้วหมดทุกข์ไปเลยทีเดียวก็หาไม่เพราะทุกข์ทั้งหลายมันเกิดจากกิเลสภายในคนเราเกิดมาได้สะสมเอากิเลสอยู่ในโลกนี้จนนับภพนับชาติไม่ถ้วน ไม่ต้องไปแจงตัวกิเลสออกมานับละ แม้แต่ชั้นของกิเลส ที่มันสะสมทับถมไว้ก็ไม่ทราบว่ากี่ชั้นแล้ว คนไม่มีปัญญาไม่สามารถจะขุดค้นเอากิเลสที่เนืองนองอยู่ในใจออกมาเผยแพร่ให้เห็นได้ จึงไม่สามารถที่จะทำลายให้หมดสิ้นไปได้ แต่ก็ยังดีการได้บวชก็ยังพอมองเห็นทางอยู่บ้าง หลังจากบวชเรียนมาพอสมควรแล้วทำให้จิตใจที่เคยเศร้าหมองส่างซาลงแล้วจางหายไป ทำให้มาย้อนคิดถึงลูกหกชีวิตพร้อมกับเป็นห่วงโยมแม่ที่ไร้ญาติขาดมิตรอย่างจับใจ จึงได้ลาสิกขาออกมาอยู่กับครอบครัวต่อไป ซึ่งณเวลานั้นหลวงปู่ท่านยังไม่ได้มาเกิด แต่ก็เป็นการโชคดี ที่โยมพ่อลาสิกขาออกมาอยู่กับโยมแม่อีกครั้ง ทำให้หลวงปู่กับน้องสาวได้มาเกิดเป็นสมาชิกของครอบครัวอีก การเกิดมาของหลวงปู่ทำให้ภูมิใจว่าเราไม่เคยยอมแพ้ใครบางคนที่เกิดมาร่วมโลกเดียวกันเมื่อเกิดมาแล้วก็พบแต่ศีลธรรมที่สุจริต แล้วก็ได้มาเจริญเติบโตอยู่ใต้ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ในพระพุทธศาสนา จนตราบเท่าทุกวันนี้ ที่เราปลาบปลื้มทุกวันนี้ก็คือ ถึงแม้เราไม่ได้เลี้ยงดูท่านทั้งสองเยี่ยงฆราวาสทั่วๆไป แต่เราก็ได้หล่อเลี้ยงน้ำใจของท่าน ด้วยการถือครองเพศพรหมจรรย์ และอบรมจิตใจท่านเป็นลำดับมาจนอวสานแห่งชีวิตของท่าน แล้วท่านทั้งสองดูเหมือนจะไม่ผิดหวังในการเลี้ยงเรามา เพราะเราได้ทำหน้าที่อุตตมบุตรอย่างเต็มที่แล้วกล่าวคือเราได้อบรมฝึกหัดทางด้านศีลธรรม ซึ่งท่านทั้งสองได้ปฏิบัติอยู่แล้วให้มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้น ที่เราภูมิใจอย่างยิ่งก็คือ เราได้สติและให้คติโยมพ่อในด้านภาวนากรรมฐาน จนในวันอวสานแห่งชีวิตของท่านและตัวของท่านเองก็ยินดีจะยอมรับเอาอุบายของเราไปปฏิบัติตามจนเห็นผลได้ชัดด้วยใจของตนเองจนท่านรับและอุทานออกมาว่า ในชีวิตนี้เจ็ดสิบห้าปีมาแล้วไม่เคยได้รับความสงบสุขอย่างนี้เลย สำหรับโยมแม่นั้นที่เราดีใจที่สุดก็คือ ได้อบรมโยมแม่ตลอดกาลอวสานแห่งชีวิตของท่านเหมือนกัน แม้นาทีสุดท้ายแห่งลมปราณของท่าน เราก็ได้นั่งเฝ้าอบรมสติแก่ท่านท่านก็มีสติยอมรับเอาโอวาทของเราอย่างน่าชื่นตาบาน จนนาทีสุดท้ายแห่งลมปราณของท่านเหมือนกัน หลวงปู่ท่านยังได้บันทึกต่อไปดังนี้ หากเราจำพุทธพจน์คำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้โดยสรุปว่า กุลบุตรใดได้เกิดมาตั้งใจจะทดแทนบุญคุณของบิดามารดาแล้ว นำท่านทั้งสองมาปรนเปรออย่างดียิ่ง จนยากที่ใครๆจะทำได้ แม้นสมบัติจักรพรรดิจะยกให้เป็นเครื่องบูชาก็ตาม แต่ยังไม่ได้ชื่อว่าทดแทนบุญคุณแก่ท่านอย่างยิ่งเพราะเรื่องเหล่านั้นเป็นแต่ให้ความสุขแก่ท่านเมื่อยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น ตายแล้วยังหาได้เอาติดตัวไปได้ไม่ ส่วนกุลบุตรใดอบรมบิดามารดาให้ท่านมีจิตใจเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป กุลบุตรนั้นได้ชื่อว่าทดแทนบุญคุณของท่านมาโดยแท้ เพราะอริยสมบัติเป็นของมีค่ามากและเอาติดตามตนไปในทุกที่ทุกสถานดังนี้ไม่ผิดแล้วไซ เราได้ชื่อว่าเราได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วทุกประการ อันหนึ่ง เราได้ทำหน้าที่ของลูกหนี้ซึ่งไม่ได้ทำสัญญาไว้กับเจ้าหนี้ให้ถูกต้องโดยสมบูรณ์แล้ว